อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไมค์น้ำตาซึมแถลงทุกข้อสงสัยฝากขอคอถึงลูกให้ฟังตอนโตเป็นประเด็นดราม่าหนักเลยทีเดียวหลังไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุลยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าคาซังกินีเพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ขณะที่ซาร่าขอคัดค้านซึ่งในวันที่ สิบหก กันยายนซาร่าได้ออกรายการโหนกระแสชี้แจงเรื่องค้านไมค์ยื่นร้องสิทธิ์เป็นพ่อรวมทั้งมีการพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไมค์ให้ลูกชายยอมรับว่าเป็นความจริงแต่ไม่ทั้งหมดคอนโดที่เคยอยู่ของครอบครัวไมค์เจ้าของห้องตัดน้ำตัดไฟให้ออกจึงต้องออกทางด้านไมค์เสนอให้อยู่กทมและเสนอห้องเช่าเดือนละ สี่พัน บาทตนมองว่ามันแคบไปและมองว่าเป็นการลดคุณภาพชีวิตลูกจึงไม่พอใจและพาลูกไปอยู่บ้านตนที่ภูเก็ตไมค์เคยบอกไม่ไหวจะจ่ายตรงนี้เขาจะล้มละลายช่วงโควิดด้วยเราคุยกันเราก็บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรมาคุยกันเราพร้อมช่วยเหลือกันเราคิดว่าโอเคเราคุยกันไม่รู้เรื่องปัญหาหลักๆไม่ใช่เรื่องเงินไม่ใช่แค่นั้นเพราะซาร่าไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยล่าสุดไมค์ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงพร้อมกับทนายเจมส์ว่าในเรื่องเรียนของลูกชายได้มีการเปลี่ยนที่เรียนไปที่หนึ่งโดยถามฝ่ายหญิงไปว่าที่นี่ไหมตอบโจทย์ทุกอย่างมีสอนภาษาอังกฤษกิจกรรมต่างๆก็คือดีคล้ายกับตอนเรียนตอนเด็กเลยอยากให้ลูกชายเรียนที่นี่เรื่องค่าเทอมได้มีการพูดคุยว่าแชร์ไหมช่วยกันในสถานการณ์ตอนนี้เขารับฟังแต่ไม่เคยได้คำตอบและตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าลูกเรียนโรงเรียนอะไรพร้อมทั้งบอกว่าผมเสียเงินไปโดยไม่รู้อะไรเลยขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ